ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมค่ำแล้ว กินข้าวแลงกัน อาหารของเฮามื้อนี้ปลาทับทิมทอดเหี้ยโตบักใหญ่เลยปลาทับทิมทอดกระเทียม
อุ้ยลมหนาวเลยเว้ยหาเมียเพื่อ
อีหยังก่อนนี่ก่อน
มันอะไร ดักแด้
เออดักแด้
ฮะคุมดีคุมลายเลย โอ้โห
ตำบักฮุ งอืม เลิศเลอมื้อเนี่ยเส้นหมี่
มีขาว
เออ
คุณกุ้งไม่ซื้อเหรอ
ซื้ออะไรอีกอะ
หวยเดี๋ยวเนาะ
แต่เขาถามว่าสามตัวตรงได้เท่าไหร่
บาทละห้าร้อย
ผัก
โต๊ดได้เท่าไหร่
ตัวได้ได้เก้าสิบ
โต๊ดเก้าสิบ
อืม
สามตัวตรงห้าสิบไปห้าห้าร้อยไอ้สองตัว
อันนี้บ่แม่นไวน์เด้นี่เด้
สองตัวก็บาทละเจ็ดสิบไงที่เคย
<laughs> บ่แม่นไวน์
อ๋อ
น้ำจิ้ม
แต่เขาไม่ลดเออ
อันนั้นคุ้มอะไรมัน
น้ำจิ้ม
งานอะไรเนี่ย ตั้งแต่บ่ายแล้ว
โอเค สวบกันเลยบัดนี้
ก็บ่ได้
ปาดคุณพี่
นี่นะหวยซื้อนี่นะ
เส้นหมี่
รู้ดีแล้วเหรอ
ไม่รู้จะส่งให้ตามที่ส่งเลย
อืม
ตัวละสิบบาท
เอามือเลยเนาะ
กำลังส่งหวยเราเขียนเลยยำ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 
กรอบโพดโพปลานี่ก็ได้
งั้นเลิกเอา
น้ำจิ้มราดลงไป
เรียบร้อยแล้วนะ กลับแล้วนะ
จ้าลุงซื้อไหม
ไม่ซื้อค่ะยังมีความรู้สึกว่า
ปลากรอบแห้งอืมกรอบกรอบดักแด้
จานป้าเหรอ
อืมแซ่บ
พอแล้วป้าทำไม
ตำบักหุ่งอืมจะมีหลายแห้งหลายปานใดล่ะพี่ <laughs> กินสิบคนก็บ่หมดปลาทับทิมทอดครับ
บอบอบอ
มาฟังนี่
อยากอายมือนี้บ่เอา เอาแต่มือนะคะแซ่บบ่น้ำจิ้มคือบ่เปิดพัดลมค่ะ
บ่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ยผู้อื่นเขาก็ฮ้อนตัว โอ้ย โอ้ย
ประมาณโลหนึ่งนี่แหละ อืม
แมน
อิ่มเลย
คุณพี่
อ๋อ
มาฟังพี่
ไปฟังคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณยาย
จ้า
คุณยายไปฝั่งคุณ
พี่เรียกคุณพี่ดิเรียกคุณยายเลย
คุณยายไปฝั่งคุณอืมเนี่ยหาดใครเนี่ย
แก
เฮ้ยวะ
โอ้ ล้นเลยโอ้ยแซ่บแซ่บหลาย
มาสิยายมากินปลาด้วยกันน่ะ
อืมแซ่บคัก
อยู่เตียง มา
อุ้ยนี่ตรงนี้อิ่มแล้ว
ป้ามาแม่
แค่นี้ข้าวเยอะแล้ว แล้วไม่ไม่เรียกโจมากินด้วย
ป๊าบนี่ยังคือมาเลิศเลอ perfect อะ
อืม
สุดยอด
บ่ได้ชวนได้กินแต่แบบว่ามันเป็นวันร่วมญาติหลายกว่า
ป้ากินอะไร
มาจะลองมา
ตำกล้วยอ่ะถ่ายอีกแล้ว
อืม ดักแด้
ตำกล้วยให้หน่อย
ดักแด้ค่ะ ดักแด้ตาเสียไป
กินคำใหญ่ๆหน่อยพี่น้อย
ยัดไม่เข้าแค่นี้
มันยังไม่เข้า
ถ้าใหญ่ได้ก็จะยัดเอาอีกอยู่
พูดด้วยสิกินแล้วก็พูดด้วย
อืม
จะให้คนอยากกินอ่ะ
แซ่บแซ่บหลายบอก
อืมแซ่บหลายเบิ่งด้วยแซ่บเนี่ยมาแซ่บมาตักน้ำจิ้มใส่ให้
แซ่บบ่
อืม
แหน่อืม
โอ้ยน้ำจิ้ม โอ้โห
ยังมา
ว้าย
ที่เหลือเริ่ม perfect แต่เดนะใส่ถ้วยนะ
ก็จังว่าที่แล้วว่าได้แนมเด้พี่หน่อยว่ากินคำเดียวก็เสะเดือเสะเดอเลย
เออ เออ
สุดยอด
อืม
โอ้ยทางนี้กำลังอร่อย
มาแม่
จะแก้วปะค่ะ
มา
ยายจะยกก็ได้นะ
ไปฟังด้วยนะ
ตำบอแซบหัวตำแซบเลนโต
นี่ปะค่ะ
ว้ายตายสดทั้งแก้วนี่ป้าไส้ร้อนเลยแหละ
กินกันได้เลยเนี่ย
แอลจะติดหนัง
กินข้าว
มาข้างหลังนะ
นั่งอย่าง
มาข้างหลังทำไม
ข้างล่างไหวล่องคลิป
หวัดดีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
เออ ป
อืมเวลาจะกิน
ผู้ชม
าด
แล้วไม่ได้บัดดีเลยเด้ออืม
มากินข้าวน้ำกันนะคะ
ซิมบังเนี่ยตำเอง
ใช่เหรอ
แมน
กินด้วยกันไหม
แล้วทำไมไม่เปิดพัดลมเนี่ย
เออ ใช่ เปิดไหม
กินก่อนแล้วจะค่อยไปเปิด
เอ้า
เบิกเบิกบัดดีย้อนหลังเลยนะบัดดีค่ะ
เอาแต่ไหนว่าดี
เออ
อืมโว้
จะมาเจ้า
อ๋อ
ยกินโลดนะ
อืมอืม
ไหนไหน
ลืมมาที
เออเออ
ป้าโทษป้าโทษอืม
มา มากินน้ำกัน
ปฏิยาช่วยป้า
อร่อย
กินแม่กินอยู่เนี่ย
หลายๆคน
ติด
แหละแล้วก็แล้ว
อร่อย
ละคร
เปิดให้แล้วนายยาย
เออ
เปิดได้แล้วเหรอ
โมโหคือกัน
ป้ามากินไหม
อืม
พี่โจมาเปิดทีวีให้หน่อยพี่โจ
แซ่บค่ะแซ่บ
คำใหญ่ๆแน่
มามานั่งน้ำกันกินน้ำกัน
เออ กินด้วย
ติดละคร
อ๋อกับมากินน้ำกันอืม
หานาทีคุณพี่
มาเนี่ยกินน้ำกันแล้วเอามากิน
ของเจ้าวะนี่ไอ้สิง
คิดได้ฮะ
ของเจ้าวะไปว่างได้เด้อ
แมนเอาเอาเลยยาย ผมยังพันได้ตัก
กินกินข้าวซ้ำมาขี้
เปิดละครเปิดหนังทิ้งไว้
แม่เก็บตังค์นะแม่ แม่เก็บตังค์
จ้าร้อยยี่สิบบาท ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ใส่ข้าวปุ้นอ่ะเอาใส่นี่เหรอ เปลี่ยนเหรอ
โอ้ยเกีย
อยากกินข้าวปุ้นยายก็มาหยิบเอาอยากกินเส้นหมี่
อันนี้แมวผักให้เหรอเนี่ยเออคือตำตำกุ้งแซ่บแต่ว่า
อืมแซ่บกินบ้าง
นี่เป็นไงเราตำนี่
เนี่ยคุณพี่ต้องใส่เยอะๆอย่างเงี้ย
อื มยัดปากข้าวมัน
เข่าอยู่
อืม
เอาพอที่เปิดพัดลมหายลืมแล้วเห็นมัน
อืมขอจิ้มนะ
อืมเหนียวนุ่มเส้นหมี่เหนียวนุ่มอืม
ใส่น้ำนักแดดอยู่นี่ใส่น้ำนักแดดใส่นักแดดน้ำบ่
อืม
มาแล้วค่ะโอ้ยคนส่วนไหวนี่เด้
ทำยังไงค่ะ
คนส่วนไหวเด้เนาะ
บวาย
นี่เหรอคะ
ใหญ่ยัดเข้าไป
ยายเอ้ย
มื้อนี้นางเอกบ่ออกกล้องเอ้ย
มาเด้อค่ะยายออกก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
ผู้บ่าวลุ่มหลายว่าบ่กล้าออก
มาข้างไหนวะ
ทักชวนตัวมาหา โอ้ว่าซั่น
อืม
มาคุณบี
ตำบักหุ่ง
มาแล้ว
นี่เลย
แซ่บแซ่บ
ขายมัน อืม
เป็นอย่างคุณ
คนหยังคือบ่กินโลด
นี่ก็ได้
โอ้แซ่บ
อืม
เอามาก็มาเผื่อด้วย
เฮ็ดต้นแขนยังไง
เห็นบ่เห็นผิวนางเอกบ่
ถือเมียฝรั่งจ้ะ
แมนอยู่บ่
แม่นต่อไปอนาคต
ดาลิง
เย่
โอ้ยเหี้ย
เขาไปสิละเอิดกันจังสิละ
เข้าไปเยอะ
โอ้ลายซองลายสับด้วยนะ
มาเด้อ
มาดอก
กิน กินเลยจ้ากินเลยจ้า
มาแดก โอ้ย
โอ้ยไฮโซมาก
อืม
ชุดนี้
เลยจ้า
พูดได้ไหมคะ
พอ
ต่อไปในกล่องแล้วมาแดกพะนะ
มากินข้าวน้ำกันจ้าตำบักหุ่งแซ่บแซ่บกินแต่ปลาได้จ้าเมื่ออยากกินปลาอยากฉลาด
อุ่นเอาลูกเอานาวกันจะอุ่นนั่นน่ะ
เห็นเรารถบ้านเท่าดอกว่าติ
เงี้ยนเอา
เฮียนเฮาเห็น
มามามาเมี่ยงดักแด้เมี่ยงดักแด้
นั่นเด้นั่นเด้ไฟติดอยู่นั่นเปิดใช่เลย
ทำไมเธอเหงื่อโชกขนาดนั้นน่ะ ฮะ
นั่นไฟติดอยู่นั่นหมอ
เธอเผ็ดหรือเปล่า ไม่เชื่อ
นั่นไหมหมอหน่อยแล้วใส่น้ำนิดนึงแล้วก็เปิดแก๊สได้
มาออกกล้องหน่อยคุณครู
คุ้มออกกล้อง
นางเอกบ่อยากกินหัวบ่มื้อนี้
เดี๋ยวกินจะข้ามกัน
เบื่อโหลด เบื่อล่ะ
อืมทอดอันนี้คือมันกรอบเป็นตะเสียบค่ะ
อืมคุณตะหง
นั่นแหละ
ใช่
เลิศ
เพื่อลุง
ไอเดียนางเอก
เพื่อ
เลิศ
โอ้
ลุงเสีย
เลอ
ยไอเดีย
สละ
perfect
ย่านแม่นแม่เฮ็ด
เพื่อลุงเสียสละ
เฮ็ดแก้วอันนี้ขวม
นั่นล่ะย่านแม่เฮ็ดแก้วกวมบ่นะวะ
คืออยู่นี่แหละแม่
มาเด้อค่ะ
โอ้ย
อือหืออร่อยมาก
ไปกินน้ำลูกกับว่าแซ่บ
คุณยาย คุณยายต้องคำใหญ่ๆอย่างเนี้ย
ก็เต็มปากแล้วแล้วจะออก
เยี่ยมลงไปวันนี้ มันใหญ่พอปะเนี่ย
เอาเต็มที่
ว่าแต่บ่ใหญ่บ่ใหญ่
เออเอาปลานั่นละ
เอา
เอาเอา
เอาเบิงเบิงเบิง
โอ้
กินหยัง
กินกับเมียอะไรอิ่มก่อนเราตัง
เอาเตรียมหมูฮงก็มากินว่าอยากกินตำบักหุ่ง
เอาก็กินอยู่เนอะเขาไม่ได้กินน้ำจิ้มเนอะกินหมกฮุง
อืม
แซ่บอยู่
ปีมือไผ่คุณแม่บ่
คุณสิงค่ะ
เอาเหรอ
ตำส้มตำแซ่บ
นอนแล้วก็ยังโทรให้มาตำ
เหรอ
เนี่ยนางเอกน่ะ
เดี๋ยวแม่จะหัวเราะกันล่ะ
อ่าเนี่ยแซ่บ
เหลืองเหลือง
พี่น้อยทำใหญ่ๆดิพี่น้อย
ยังลูกตำหุ้งบ่
มาอื
กว้างๆนะ
ม น้ำสั่นนั่นไม่เอาพักไปเอาพักไป
เออ
นั่นแหละอื้อหือสุดยอด
<laughs>
เอา
อย่าตกใจเด้ออย่าสิตกใจว่าอื้อเดี๋ยวกูกับบ่อิ่มเลย <laughs> คำใหญ่หลายมาที
ทำไงอยากกันมากินน้ำกัน
เบิ่งขึ้นหน่อยเลยพี่น้อง
เออ
เออพุ่นละ
เบิ่งแหน่อืมเยี่ยมลงไป
ยังมันย่อยใส่น้ำหอมด้วยล่ะเออหาต่อ
ตามมาว่ากับป้ามัน
มามาอืออืมอืม
เดี๋ยวสิตักลาด
อืม
น้ำจิ้มอ่ะ
อืมโอ้ปากคองบอดใส่หมดนั่นน่ะอืมอืม
ปลาก็ใส่หน่อยแต่ปลา
อืม แบบนี้ว่าขายของเลยก็ตอนนี้ นั่งกิน อืม
กินข้าวก็ดักแด่เลยบัดนี้แซ่บเลยยายบัดนี้
ยายเปียกกะติ
แม่ใส่สติที่ออกมา
ที่นี่ล่ะ ค่ะ
เอาอามเอาผักใส่น้ำ
อืม
เอา
อืม
กระดก
ยาเลยยาเลยเจ้าหยำมีหยังโขบๆอยู่
กระดูก
อันนี้มันน่ะ
อืมแข็งมัน
จ้าลูกไหนๆจ้าลูก
อืม
ต้องขอยืดแล้ว
ยินในเสียงกันไหนวะ
เฮ็ด
มือลุยเลยนะคะ
เฮ็ดแซ่บๆนะ
แน่มองมาเลย มองมอง
คำใหญ่ๆใช่ไหม
อืม
อืมตายจะว่าตายยายจะว่าตาสว่าง
ตาสวยยำมาทัน
เนี่ย
ขาคอยายออกเท่าระทัดในกิว
ยากเลยอะ
เรียก เรียกรถฉุกเฉินมาอีกแล้วติ
อันน่ะ
เบิ่งแหน่ความ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมความงามงามค่ะยังวะ
ความงามปานนั้นยัง ผิวพรรณ
โอ้ยพองใสมาเนื้อโตนะคะพองมาสัน
เซ็กซี่
หัวขาด
เสกเสื่อมมาสันลูกสาวกับผู้งานลูกสาวค่ะมาหาคุณแม่หน่อยค่ะ
แมวแมว
ไม่เอา เอ้า มีลูกแล้วบ่
โอ้ยมีลูกแล้วจ้า
ว่ากันบนกับแมว
มาเลยค่ะคุณลูกขามาหาแม่หน่อยค่ะลูก
เนี่ย หัวมักหัว
อุ้ยมักดูด ดูดหัวเนาะน้ำมันจ้ามากินข้าวกับแม่ลูก
เห็ดตำโพดหัวขาด
หยอดลงจากหน่อยแหน่
หย่องลงแน่
ภาพพุ่งจ้ะพี่น้อง
ใช่ อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดหรอก
ใหญ่โพด อันนี้ใหญ่
เขาว่านาคืออีเจยคือบ่
แล้วถ้าแล้วมีสีเหลืองไหมคะ เท่าไหร่ มีสีเหลือง
มาด้วยจ้ะ
แล้วมันรสชาติเป็นไง
เจ้ากินอีกคำหนึ่งนี่คำนี้พ่อ
ป้าโทษ
แต่ละมื้อนี่นางเอกนี่บ่ว่างเลยครับ
มีคิว
มี
อันนี้ไม่เผ็ด
งานโชว์โชว์ตัว
แต่ว่าสีเหลือง
เดินแบบจั่งซี้แหม
แบบไหนอะ
แบบที่แบบที่สังคมบ่ต้องการ
แบบไหน
แบบที่สังคมบ่ต้องการ
ถ้ากินแบบ
แบบจัดจัด
อย่างนี้ไหมดึงยืดออกมา
เฮีย
ทำยังไงอ๋อเพราะว่าที่โรงเรียนอ่ะ
เด้งกับสิมันเด้งยอดแก้วป้า
เคยเห็นเด็กๆเขาเอา
โอ้
ดเอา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 
อ
โอ้โอ้นางเอก
เอาขนม
า
อะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
กินปะโทปะโทปะโท
สีเขียวๆติดกับกระดาษสีขาวแล้วเขาก็ดึงออก่มากินอย่างเงี้ยจากกระดาษ
ก็จะแซ บแท้ ยำมัน
อย่า
ยำมัน
อย่าเคี้ยวโดนกลืนเลย
ย่อยโยน
ขนมอะไรไม่รู้
มาเด้อค่ะวันนี้ยายจะกินให้เบิ่งแล้วค่ะ
เออปะตาเนี่ย
อืม
ยายกับคำใหญ่
เป็นตาย้านแท้พี่น้องยายได้กินเปรี้ยวๆบ่
อืม
ได้กินได้กินเปรี้ยวๆบ่
ไหนอะ
กินเปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อ
ยายบ่ได้กินเลยบ่
มาให้ข่อยด้วยคุณน่ะ
บ่ไปกินเปรี้ยวๆบ่
ได้กินเปรี้ยวๆจังได๋บ่ฮู้ดอก
อะไรนะ
แต่ยายก็คลองหนูหรอก
เป็นอะไรของเงย
ของเหย
โอ้ยลูกเอ้ย
ภาษาหยังว่าก็เหงยวะ
ไปว่าหยัง
ภาษาไทย
ภาษาไทย
ภาษาไทยก็เหงยง่ายเงิบบ่
ก็ได้ค่ะ
ของเหนื่อย
โอ้ยมาทำไงกัน
แซ่บมันบ่คุณพี่
นั่นแหละ
อืม ได้หลายอยู่หากเราซื้อเป็นรถที่เขาเจ้าเขียนน่ะได้น้อยเดียว
ก็มาขายทุกวันบอ
เจ้าบาท
แม่น
พรุ่งนี้ซื้อมาให้สักร้อยหนึ่งเลย
บ้า
อ๋อใส่ตู้เย็นไปกินเวลาตีสอง
ไม่รอ
เอาคุณพี่เขามาขายทุกวันจะไป
บอก
จะมาตุนไว้ทำไม
เอออืมมาแล้วละ
นึกว่ากินเทียเดียวร้อยหนึ่ง
อืมเอามาถุงยางมา
อ้าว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 คนสวย เอาผักใส่น้ำคนสวย
พี่น้อง จากเต็มนี่
หมดแล้ว อืม
เหลือซ้ำเนี่ย
ไม่จะกินมาคุยกัน
ผู้ใดที่กินหลายที่สุดนี่
ทางผีเร็ว
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ กินอิ่มเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว อิ่มบ่
อืมจ้ะ
โอเคผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อน
นึงแล้วเดี๋ยวเพิ่นมาเอา
สวัสดีครับ
ปลา